สวัสดีครับผมจีฮะเจอแล้วแชร์ทริคเที่ยวครับผมคลิปนี้มารีวิวเค้กทองย้อยคาเฟ่นะ นี่เราซื้อกลับมากินที่บ้านนะครับมีสามกล่องนะฮะแพ็กเกจเขาทำออกมาได้หรูหรามากๆเลยนี่ นี่เป็นไง โอ้โห นี่นะครับแพ็กเกจปึ๊บ ก็มีอันนี้ด้วยนะ นี่เจล แช่แข็งรักษาอุณหภูมิครับเพราะว่าเค้กนี่มันจะละลายนะเขาก็ใส่มาให้ด้วยนะอย่างนี้เลยแพ็กเกจอย่างนี้นะครับ มาแล้วครับนี่เราซื้อมาสามอันนะคลิปนี้นะครับผมก็จะมีเลมอนรังผึ้ง <laughs> อันนี้คุณเบลอยากกินแล้วก็แน่นอนครับเสาวรสอันนี้ผมชอบแล้วอีกตัวหนึ่งครับทางร้านเขาบอกว่าเด็ดมากๆก็คือมะพร้าว ลูกตาลนะครับจะเห็นได้ว่าทุกอันเนี่ยมี ทองคำเปลวแปะหมดเลยนะครับผมนี่เป็นไงฮะซึ่งร้านทองย้อยคาเฟ่นะครับจริงๆแล้วอ่ะร้านเขาเด่นที่กินที่ร้านนะเพราะว่าร้านเขาจัดเป็นดอกไม้ซุ้ม สวยๆอ่ะเต็มเลยนะครับ แต่ว่าเนื่องจากมันเป็นโควิดเนาะเราก็เลยซื้อมากินที่บ้านดีกว่านะครับผมเอาละครับเดี๋ยวเรามาเริ่มชิมกันเลยดีกว่าครับว่าแต่ละอันเป็นยังไงครับผม มาเริ่มอันแรกเลยดีกว่าที่ เค้กมะพร้าวลูกตาลนะครับผมดูสิโอ้โหตกแต่งมาน่ารักมากๆเลยโดยตัวเค้กของเขานะครับผมก็จะเป็นแบบ มีประมาณสอง layer นะ สองถึงสาม layer ก็คือจะเป็นเหมือนทาร์ตอ่ะก็คือเป็น crumble นะข้างล่างอ่ะครับแล้วก็ตัวนี้ก็มีท็อปปิ้งด้วยหน้านะแต่สังเกตว่าแต่ละอันเนี่ยมันก็จะคล้ายๆกันหมดแต่ว่าเปลี่ยนหน้าไปนั่นเองนะครับตักกันเลยดีกว่า ช้อนอาจจะไม่สวยเท่าไหร่ ขอชิมนะครับ มาดู layer ใกล้ๆครับผม นะครับ layer แล้วก็ นี่มานะคำแรก อืม หอมมะพร้าว มีความกรุบกรุบตรงฐานมันอ่ะ มันอันนี้จะหวานหน่อยนะ เค้กตัวนี้จะหวานหน่อยเน้นไปทาง หวานเลยนะครับเป็นหวานไม่มีความว่าเปรี้ยวอะไรเลยคือหวานเลยหวานหมดตัว top ก็หวานตัวครีมก็หวานนะครับแล้วก็มีกรุบกรุบข้างล่างนะ โอเค มาลองตัวถัดไปดีกว่า ตัวถัดไปตัวนี้เป็น เลมอนนะนี่เลมอนเห็นไหมเห็นเลมอนไหม แล้วก็ทีเด็ดน่าจะเป็นรังผึ้งตัวเนี้ยเพราะว่าคือเราไปที่ Top Secret Beach Cafe อ่ะแล้วเราไปกินเค้กที่มี รวงผึ้งแบบเนี้ยคือมันอร่อยมากครั้งนี้ก็เลยติดใจสั่งมาอีกนะครับไปมาชิมกันเลยดีกว่า เลมอน นี่มาดูเนื้อครับเนื้อเขาใสนะ นี่ดูดู ความใส ไป ความเปรี้ยว หอมเลมอนกับน้ำผึ้งส่วนตัวผมผมว่าอันนี้ อันนี้จะไม่จะเป็นแนวแนวแบบ คนที่ไม่ชอบแบบหวานอย่างเดียวอ่ะ คือนี่มันมีหลายมิติครับมีทั้งเปรี้ยวมีทั้งหวานมีทั้งกรุบนะแล้วก็หอมน้ำผึ้งน้ำผึ้งนี่เด็ดจริงนี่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  นี่นี่ดูดูดู โอ้ย โอ้ยโอ้ย นี่ครับน้ำผึ้งครับ อืม หอมมาก ถ้ากินกับเค้กล่ะ มีความหนึบนะรังผึ้งมันแบบหนึบๆอ่ะ ใครเป็นแบบ แฟนพันธุ์แท้รังผึ้งนะ ที่ร้านเขาก็มีขายนะครับผมขายแบบรังผึ้งโดยเฉพาะแต่เนี้ยผมคิดว่ากินคู่กันน่ะคือมันดีมากนะ รังผึ้งจะหนึบๆใช่ไหมแล้วตัวรสชาติคือหวานแล้วตัดกับเปรี้ยวอ่ะคือดีมากเลยเนี้ย มีมิติ ไปไปต่อครับ เก็บของกินไว้สุดท้ายนี่คือ passion fruit ของผมนั่นเองนะฮะนี่มาดูใกล้ครับผม ว่ามันฉ่ำแค่ไหนฮะ นี่ ตัวนี้ผมจะกินแบบไม่กินท็อปปิ้งเลยเลยนะ เพราะว่าผมรู้รสชาติของมันอยู่แล้ว ครับ เปรี้ยวน้อยกว่าเลมอนนะ เปรี้ยวน้อยกว่าเลมอนแต่ว่า texture อะไรอ่ะคือเหมือนกันเลย เปลี่ยนจากแค่ หอมน้ำผึ้งมาเป็นหอมเสาวรสนะครับ ดี อืมอร่อย เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะฮะถ้าเพื่อนชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ช่อง Just Travel ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ